ไปไปกับยัง
ตอนนี้ไปไปอยู่ไหนฮะ กลับยัง
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปเมาตะวันแดงไว้ได้นะไปไปนะ
ยังไม่กลับจริงป่ะเนี่ย
ฮะ
ยังไม่กลับจริงตอนกลางวันคุณคอไปคุณคอหาเขาที่เขากลับหรือยัง
โทรศัพท์มาไหมโทรศัพท์มาไหม
โทรหาโทรหา
เอาคืนเอาคืน
รู้สึกว่า ขาดเพื่อนกินเหล้า
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
เออโหลเด้อ
ไปรับเลย
โทษจากไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max เด้อ
ยังไม่ได้รับครับ
โอ้ยคนยังมารอแม่มันเถอะวะ
เอ้ย
ไม่รับซะด้วย
ยายถาดอนไหนรับสายแน่ ยายถาดอนไหนรับสายแน่
อันนี้เพลงอะไรวะ เออ พอถ้าหลับ
สอบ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 
ซ่อมซ่อม ซ่อม ซ่อมสิ เฮ้ย เฮ้ย ปาด เพราะมงคลไปเข้าอะไรไว้ในเน็ตเนี่ย
เฮ้ย
สงสัยกำลังกำลังดื่มอยู่
เฮ็ดหยังอยู่นอยามหน้าจอขึ้นเบอร์โทรอาย วันพอรับสายเบาน้ำอายได้บ่จักคาว เอารับถอ โหได้นี่โหได้นี่มาเขาโทษ
เอฟ ซี แฟนคลับนะ พี่ๆทุกคนนะหลังจากเซบายเสร็จนะ แถวนี้มีแต่วันแดงวะ
นี่เนาะ
ซุ่มเจ้าไปแต่วันแดงเด้อ เสียข่อยมันสิยางมั่งสิล่ะ สไตล์ไปไปเมาเนาะ เฮ้ยไม่ไม่จับกู
ทำไมถึงรู้ว่าเขาเมาอย่างนี้ฮะ
ผมไปเมาแล้วก่อนอยู่เนาะ
อ๋อ
ลุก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 มึงไปต้นนี้ก็กูไปต้นนี้ก็กูไปต้นนี้ก็
ฮ่า
มีเฮ้ยเฮ้ยมีปฏิสัมพันธญาตอนนี้ไหม โทรไปโทรไปโทรไปตอบกลับมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเสียมหรอก ไปไปอาบน้ำอยู่ครับ พี่มาว่า เชี่ยกูใส่สายเดียวอยู่ โอ้เลยเด้อโอ้เลยน้ำมันจะได้คอย เอา กูจะลองเพลงก่อนนะ โทรมากลางเพลงปั๊บเพลงกูเสียเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงให้ครับ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไม่ใช่เบิร์ด เอา เอานะสาม
นานเกินมันนานเกิน
สอง หนึ่ง เอาสาม
สงสัยไปสืบราชการลับอยู่ เลยรับสายไม่ได้
บอกว่า
พิกัดไหนบอกด้วย
ยินดีด้วยกับการแข่งรถวันนี้พูดเมื่อกี้ เอามา เออไม่ต้องรู้หรอก